โอกาสนี้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทและพิโยคาวจรทหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานและกรรมฐานแล้วต่อจากนี้ไปขอท่านัาย่โปรดตั้งใจสนับคำการศึกษาซึง่งจะแนะนำในด้านอารหัตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตผลท่านนั้นหลายคงจะยังไม่ลืมว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสำหรับปโสดาก,กับพระสีธาคามีเป็นผู้ทรงอาทิศีนเพื่อมีสม,มาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย แต่ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศินสำหรับพระนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตนี่หมายความว่าสิลของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงศินแปดแล้วก็มีจิตทรงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่อย่าลืมว่าจริยาคือการคขาพ่านาคามี ท่านผู้ทรงความเป็นพระนาคามีนั้นจะมีศีลแปดเป็นปกติจะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืนศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเวน้นเราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเวน้นที่เขาเรียกกันว่าวิรัต คำว่าวีรัตแปลว่าเว้นเว้นจากความชั่วห้าประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินห้าเว้นจากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินแปดดันั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศินแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นศินพรหมจันทร์เจนว่าพระอนาคามีหมดกามชันทะหมด ความโกรธเพียบบาทและปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจอารมณ์ที่สนดุดใจให้ไม่สบายเกิดขึ้นในความขัดข้องไม่มีในพระนาคามีสำหรับพระอระหันต์เป็นผู้ทรงอธิปัญญารวมความว่าพระอระหันต์นี่ทรงครบสียงก็บ,บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตั้งมัน ปัญญาก็รอบรู้จริงๆสำหรับการปฏิบัติเท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเยินเยอะเกินไปแต่ว่านั่นเป็นแนวเพ่งคำสอนวิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งประส,สูดาศีธาคาอนาคาเพื่อขึ้นต้นกันจริงๆก็มุ่งอรหัตผลกันเลย เรียกว่าการมั่วราตพนนี่เขาถือว่าอย่างเลวที่สุดจิตจะจับไว้เฉพาะพระโสดาบัญก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่ายความจริงการทรงประสดาบันไม่มีอะไรจะยากเพียงทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สเปโตรถร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตมนุษย์สติรรฉานโนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ถ้ว่าจิตใจเป็นสัตว์ิรฉานมนุษย์สนิริโยร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็ไปตามนั้นคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความรว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงศีลห้าหรือว่าทรงกรรมบทตรสิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งทันทีว่าผู้ใดทรงกรรมบุตรสิบผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะว่ากรรมบทตรสิบเป็นทําให้เกิดให้ให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์เป็นอันว่าตอนนี้เรา,าพูดถึงอดาาัตตผลก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรกการที่เข้ามาเจริญพระกรรมฐา,านก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ศาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทน่ายังไม่ละพระอรหันตุกองค์ที่ทรงความเปรหันแล้วยังไม่ละนั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้แก่นหนึ่งอนนาปา,านุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพื่อความอยู่เป็นสุขของเราเป็นการระงรับทุกขเวทนาและ้วบริปปรการที่สองกายะตานุสติสำหรับสมถะที่เจอนายเห็นว่าแรงกายมันเป็นของสุขบรกโสกโรค ไม่สรงตัวเรื่การที่สามขอแถมนิดพระอระหันต์คนดีพระพุทธเจ้าคนดีไม่ลืมความตายตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาสมตากับพระอน,นุนว่านันทาดูก่อนอน,นุนเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระนนทูลองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอน,นันทะดูก่อนอนนนท์เธอนึกถึงความตายห่างเกินไปสำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออก ตอนนี้จำกันได้แล้วหรือย่างว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องทรงสมถะเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่งอานาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติสองกายยกาตานุสติใหอร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งเปรการสาองควบการสุภกรรมฐานมีความสุขปรกเป็นปกติเปอระการเีสามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มีเป็นนั้นว่าถ้าบรรดาท่านทันหลายสอารมณ์ทั้งสามเปอรการนี้สองตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌานคำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชินอารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเราถ้าทรงอารมณ์ทั้งสารมระกานี้ได้เป็นปกติถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้าโมงจะเป็นพระสีทาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวันถ้าโมงจะเป็นพระนานคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้าโมงจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็รองคิดว่าคนเราถ้ารองคิดว่าเราจะต้องตาย แล้วก็มานั่งพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ใช้ปัญญาไม่ใช่แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากรรมยังค่คืนยังรุ่งโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่การสัมผัสไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัส ไม่ใช่กายสัมผัสไม่นั่งเงียบอยู่ในเขาลำเนาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่แปอน,นิธารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริงในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเขาอ่อนควิด เมื่อเข้ามากระทบก,กับอรม์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหวฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีหวังเป็นผู้ทรงฌานโลก,กีก็ดีชาญโลก,กุตระก็ดีเขาต้องโู่กับความจริงไม่ใช่หนีความจริงฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสม,มอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดีความเบื่อหันมีอยู่ตรงไหนอันดับแรกองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาสกายทิฐิความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแหงเดียวไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิฐิพิจารณาร่างกายคือขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นพวกเรา,เ,เ,ราเราไม่มีในขันหา้าแสงขันห้าไม่มีในเราที่ว่าขันห้าไม่มีในเราเป็นลงกับสมถะคำที่เรียกว่าตายสมถะเห็นว่ากายตายมีประชันนายเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัวกายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้เขาทำกันยังไงวิธีเขาทำเขาใช้ปัญญานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนที่มีอริยาบทยาวเราเราที่ท่านตายไปแล้วนับไมทนในสถานที่ที่เราทรงจะนั่งอยู่นี่เราอยู่ยู่เราเดินอยู่หรือเราาศัยอยู่ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายและสัตว์ตายแล้วนับไม่ถ้น ถาว่าถ้าเราตายเราเกิดมันจะมีผลอะไรดูผลของการเกิดเกิดอยู่ในท่อแม่ก็ทุกออกมาจะท่อแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกเป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีเมตตาก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยสมหวังเราก็เป็นทุกข์โตขึ้นมาแล้วพ้นจอกพ่อแม่ก็ต้องรอประกอบิจกงานหนักงานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเพล่อยความทุกข์เราก็ไปดึงความทุกข์เข้ามามีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกมากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ้ว่าเรายัางดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกวันนั้นเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิถ้าเกิดเป็นสนัตว์รกเป็นเปรตปานสุรกายเป็นสตีชานก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคนไ่เกิดเป็นเทวดาหรือพรมก็พักทุกข์ชั่วคราวหมดบุญวาสนาบรารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายนี้โดยนำเอาสกายทิปปิกายกตานุตติกายสุภกวัฐานมาควบพ้าความจริงว่าร่างกายไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบร่างกายนี้แบ่งแปลการสามสิบสองเต็มบริความสุกบุกโสมมเป็นสิ่งโสโครก ถ้าเราละปราถนาในการครองคู่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์เนื้อใครบ้างที่จะเป็นที่พึ่งของเราไม่มีแต่ขืนไปดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ อันก็เป็นดูราคะาความรักในระหว่างเพศจุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศไม่มีเน้่มมีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มีคนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหมอายุสักแปดสิบปีหนังก็ยน่น หน้าก็ตกกระผมหงอกฟันหักตาขาวโหลลังโกททำอะไรไม่ไหวไม่ไหว,ไไวอยากจะแต่งงานด้วยไหมถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนที่เราคิดว่าจะแต่งงานด้วยก็ดีถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี ตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วก็มาตอนโลภะความโลภอย่าลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้านึกว,ว่าท่านหลายปฏิบัติตั้งได้ฌานโลกีขึ้นมาถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌานนึกก้าว็เป็นประสนิากสีทาคาอนาคาอรหรัน ทุกระดับนี้ชานโลกีถ้าส่งตัวลาบจะมากถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจา้าก็มีลาบมากขึ้นอาสูดาสิกทาคาอนาคาจะรวยขึ้นตามลำดับถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่รวยตรงไหนรวยที่มันตัดโลภะความโลภทรงชาญโลกีจิตระงับความโลภ เป็นปอระสูนาวันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่ฉยงับเฉยเฉยเริ่มตัดถึงสกิทาคาม,มีตัดความโลภมากขึ้นถึงอนนาคาม,มีตัดความโลภเกือบหมดถึงรหังความโลภไม่เหลืออยู่ในใจเมื่อความโลภมันหมดไปลาบมันก็เกิด พระอริยเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในปา่าในดงมันก็เป็นวัดแล้วก็คงจะไม่ใช่วัดกรงเกรยียงจะเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความแจ่มใสดูตัวอย่างหลวงปู่บุญมีที่ดอยมุกขันลากระไรดอยทนนที่นั่นคนเคยไปหาก็แสนยาก ท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเจ็ดแปดวันจะมีคนเอาข้าวให้ไปกินสักครั้งคนเต็มไปด้วยความคับแคบของใจแต่ในระยะตนระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตดีแล้วเพียงแค่สองปีวัดก็มีราคาเป็นล้านคนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้ ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ผมไม่ทราบแต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยข้อเดียวคือตัดสก,กายาทิฏฐินี่อันนี้ท่านหลายจะเื่อเห็นว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดลาบสก,การะมันก็เกิดมากเพียงนั้นเมื่อลาบสกการะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคน ท่านเดีติดลาบสักการะความจริงเปลา่าเพราะใจแทาไม่ติดตอนนี้เเราจะต้องคิดอันดับแรกเราก็ไปจากจุดตัดการมาราคะเสียก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์นี่ผมพูดจนจะเริ่มปฏิบัติครั้งแรกเลยครับแล้วต่อมาก็มองดูทรัพย์สินนั้นหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินนั้นหลา,ายมากเท่าไรก็ตามทีเขาก็ตาย มีทรัพย์มากก็ตายมีทรัพย์น้อยก็ตายจนก็ตายรวยก็ตายในจิตใจจะไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ในทรัพย์มากเท่าไรทำทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้นจงอย่าจิตเข้าไปติดในทรัพย์เป็นได้เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทำประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้น ใจไม่ก่อต่อมาในของความโกรธเราก็มานั่งดูสก,กายาทิกิจเราโกรธเราจอยากจะฆ่ากายของเขาเราอยากจะบทุทรุร่างกายของเขาไอ้ร่างกายนี้เขาเองเขาก็ทรงตัวไม่ได้เขาห้ามความแก่ไม่ได้เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้ นายจะไปนั่งโกรธร่างกายของเขาในเรื่องอะไรอย่าไปทุจรายเขามันก็สร้างความชั่วให้เราเราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกข์เราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตายยกล้อมันไปไม่ดีกว่าหรือเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียวเขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียว เขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเลวคนเดียวเราไม่เลวท้ามาร์มจิตให้เป็นสุขคิดว่านั่งเขาเว้นท้ายของกิเนเหลตดัณหาสำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับแรกเราก็มาแตกความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายของคนอื่นมองดูความสุขโปรกของร่างกาย มองดูความเสื่อมไปของร่างกายแลดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกายมองดูร่างกายที่มันใช้เราคือจิตถ้าแสวงหาอาหารมาให้มันกินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กินแต่ถ้าว่ามันก็สุดส่งลงปฐวันมันดีล้วมันชั่วฉันั้ยว่าร่างกายนี้มันชั่ว เราควรจะมีร่างกายต่อไปไหมก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมีถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญาปัญญาของเราจะเอาอะไรมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องค์สมเด็จพระบัที่เจ้าทรงแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนขององ์สมเด็จพระสมมาัมพุติเจ้า ตั้งแต่ต้นจนอวสานในที่สุดองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคนต้องตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมดทุกมาจากไหนมาจากตัณหาตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผองเคากล่าวโดยย่อเราก็าส่งศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเมื่อศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นฌานโลกี ต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไรพระโสดาบันทรงอาทิศีนและไม่คล่องในกายเราเป็นพระโสดาบันอน,นาคามีมีอะไรสกิธาคามีผมไม่พูดอน,นาคามีคือตัดก,กาไม่ฉันทะโดยใช้กายกตาสติอสุปกรัวมกวมกรรมฐานแล้วใช้กายาทิฏฐิควบกัน กายคตายติทิเห็นมร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐานเห็นมร่างกายสุกปรกสกายญาติทิไอสิ่งที่มันสุกปรกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราใส่มันพอใจมันทําไมสําหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสุกปรกร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นนั้นว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ถ้าเราตัดการไม่ชันทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันเมรไรแ้ะรับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมรไรเมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพันมัน้านโทสะความโกรธถ้าอาณาคาตัดได้ด้วยอาศัยพรหมีหาสีกับเซกายาทิฐิคบบกัน ตามเทปดิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะไปนั่งภาวนาอยู่เฉยมันไม่ไปมองดูโทษของความโกรธและมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตานที่กล่าวมาเมื่อถึงอนาคามีแล้วการเป็นรหันต์เก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบ,สบายๆใช้ปัญญา ว่ารูประชาญและรูประชาญเป็นบันไดสำหรับก้าเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกับตรงไหนถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวจ่ไปถืออะไรกัน คนก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะไปถ้าเราไปเพื่อนกับสัตว์ได้เมื่อไรเมื่อนั้นชี่ว่าจิตเราจะปลดมารณได้ถ้าเรายังเห็นสัตว์ในฉันสัตว์ขี้เรื้อนเป็นที่หน้าแังเกียดเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้จำให้ดีเท่านี้นะทำใจให้มันลงตัวแล้วอุดจะอารมณ์ฟูสั่นนี่หมายความอารมณ์เราจับนิพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่าราคะความกำนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่าโทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่าจิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้อารมณ์ต้องเบาในสิ่งทางหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ที่ว่าตัดอุทจจกคืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้แล้วก็อวิชามันไม่มีอะไรอวิชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียวอวิชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคาม,มีอย่างดีเกิดเป็นเทวดาและพรมหมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไปตั้งใจเฉพาะพระพนิพานเป็นอารมณ์ พอจิตเขาถึงอรหัตตผลจิตใจของเราจะมีความอาการความเบาไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวงจะมีอารมณโปร่งมีใจเป็นสุขเขาจะมาในด้านไหนกามฉันท่ามาก็เหลวโลภะความโลภเขาจะนำมาก็เหลวโทสะความโกรธมาย่่ยยาวก็เหลว โมหะเข้ามายุ่งเพีองใดก็แลว้วใจเราไม่ติดอารมณ์มาส,สบายๆค,คล้ายๆกับว่ามือไม่เกาะอะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุขเห็นคนสวยก็เหมือนกับห็นเปรตเห็นทรัพย์เห็นองไรก็เห็นก็เหมือนห็นก้อนดินเหนียวเห็นบุนคคลทําให้โกรธเราก็นึก็เราเห็นคนบ้า เห็นร่างกายกาย,ยาทรัพย์ินนั่นหลายเห็นววมมน่าัตถรที่เหมือนไรค่าจิตใจเป็นสุขอารมณ์โปรเท่านีร้ระบรรดาท่านทั้งหลายเพื่อในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอนตัตตะผลผมพูดมานะมันยาวเกินไปแต่ความจริงการปฏิบัติเขาปฏิบัติกันแบบนี้เขาลัดลัดประเดี๋ยวก็ถึง เราท่นานอนไลมองดูเวลาแ้่ความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปีเห็นว่าเท่านี้ก็พอเวลาก็หมดเส้็แล้วก็ขอวิญญติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับด้านอนุสติห้าริการที่เริ่มต้นโดยเบอร์โสนดาบันก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านองไลยตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหน,นดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่ในอรปยาบทที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลานั้นที่นว่าสมควรสวัสดี